เอ้ยเบิ่งได้เบิ่งได้พี่น้องเขาเบิ่งเขาเบิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงามแต่ว่าเฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆ สวัสดีครับ หาปลา เหมาสะพี่น้องกำลังเคลียร์กับเจ้าของหนองอยู่
ถามมึงนะ ได้เท่าไหร่
บ่อนอยู่พี่น้องบ่อนอยู่
เออ
หาปลาพี่น้อง
ว่าอยู่แล้วตึกได้ก็ตึกได้เยอะแล้วเลี้ยงมาตึกได้ผู้ตึกกวนมันก็แม่นอยู่แล้ว
นำทีมโดยพญากำนัน แปดผืนแปดผืนมือนี่
ว่าคนมันไม่อยากตึกเด้
กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์หนอง มันมันมาลุ้นกันพี่น้อง เอาเอาห่างแหแล้วพี่น้องห่างแหแล้ว ห่างแหแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตัวละไปรับมันพยายามเจ้า
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เจ้าละรับภาระรถ
เอาเลยเอาเลย
ตัวก่อนต้องหันไหมหาอยู่
เอาเลยเอาเลยพี่น้องมาดิมันแล้วมันแล้ว
เอาวันมาเจ้าข่อยบ้านด้านใด
เอา โอ้พี่น้องมาเนี่ยเอา เอาไว้สิมันนะ เอาสู่กันแล้วพี่น้อง
โห ปลาดุกหลายเด้
ปลาดุกพี่น้อง หมดแล้วหมดแล้ว
ถึกเจียงพอดีเลย ปลาดุกหน่อยเออ
เออระวังกันล่ะ
โอ้ปักมือกู
ว่าเป็นแนวเลย
โอ้ยหามเลย
ไปอีหลี
เออ ตัวน้อยมันยังแหลมไหม
ว้าย ด้วยเร็วแต่เร็วเถอะ
โอ้ย หาขวมึงเลย
ตัว
บ้านปากสองพันตึก บ่ถึงแปลว่าไงวะ
แต่มันเรียนเร็ว
โอ้ มันของ
อุ้ยตัวงามอยู่ตัวงาม
ออกตาเหียไหม
<laughs> ตัวงามอยู่
ปลาดุกแม่ออกตาเหีย
เอาเอาไปเบิ้งเอาไปเบิ้ง เส้นเพิ่มแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว
มันจะบอกนี่ปล่อยพ่อเนี่ยนะ
แต้มแรกมาแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ปลาดุกขึ้นงามเลย
เตรียมแล้ว
โอ้สวยสวยสวย โอ้ เสี้ยนดูนเอาขืนแล้ววัน เอาหมานปลาคออยู่พี่น้องเฮ้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ่าตึงดุกตึงคอตัวนี้
งาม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 
ตึงดุกตึงคอตัวนี้
โอ้นี่ปลาคอพี่น้อง งามครับโอ้ดุกก็มีดุกก็มี
เอ อมันพันเลยไหม
ดุกก็มีดุกก็มี งามงามงาม เอาเข้ากระช่างไปบัดนี้
เจ็ดแปดสิบ
เข้ากระช่างเอาเอาเอาอุ้ยอุ้ย งามงามพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเนาะ เอาเอามันมัน มันมัน
โอ้ยปลาดุกจะไปไง เป้าเฮายังก็บ่ง่วงเขาก่อน
สีเล็กๆจังหน่อย ก่อนที่จะเราหัน จัดเลยจัดเลย
แห้งเนี่ย เมื่อหน่อยเนี่ยปลาปลาว่าพ่อใหญ่มัน
จัดเลยเยี่ยม
โอ้ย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 หมดติดเลยพวกขา โอ้ย ไปสูดมันแล้วบัดนี้ไปเร็วมันเน็ตดี
ยิ่งตรงยิ่งตรงก็ตรงอย่างเดียวเลยนี่
เน็ตดีไว้แล้วบัดนี้มันมันมันสูงขึ้นมานี่มันติดแก๊ส
เออมาลงมาหมดแต่บ้านบุรเตีย
ฮะ ว่าไงเล่น เอาไหมอุ้ยสองทีแล้ว เอางามงามพ่อใหญ่
เออเห็นแล้วลง มึงเพิ่มนี้เสียสิ
โอ้ย มาเจอไปกับยืนลงเลยเนาะ
เอาพี่น้องโอ้ ทั้งหมุดทั้งง่มสู่กันพี่น้อง เอาไผสิมานะเมื่อเบิ่งปลาคอใหญ่คอใหญ่ดอนกันนะ เฮ้ยลอยเอาขึ้นมาแม่บอกใหญ่เลย มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ปลาคอใหญ่คอใหญ่ดอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวงามตัวนี้แม่ เฮ้ย อืมปลาคอใหญ่พี่น้อง
ปลาสลิดตัวนี้
งามอยู่งามอยู่ เอาเล่นน้ำฟังแล้ววะนี่พี่น้อง เล่นน้ำฟังเอาเดี๋ยวปลาคอตัวหนึงแล้วนั่นทั้งนั้น
เนี่ยจะความเข้าไป
ผม กูได้
<laughs> ออกวะ
ออกแล้ว
ว้าพอออกดอก พี่เสียวแต่
ออกมาในบ่น
มันออกเร็วยืนบ่
เนี่ย
ป้าดินแม่พ่อโอ้นั่น
นั่นออกแล้วออกแท้แล้วบัด
โอ้ยเสียดายเถอะวะ
ออกแท้แล้ว
เอาเอาเอาเสียมเพิ่มเตรียมเราพี่น้อง ได้แล้วอุ้ยดิ้นด้วยนะ ดิ้นดิ้นพี่น้องดิ้นด้วยนะ เฮ้ยบ่น้อยนั่น บ่น้อยบ่น้อย มาโทษมาโทษ เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ววะนี่ เอาเอาเอาตัวใหญ่อยู่ดิ เอาเอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งกันนะ ฮะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะพี่น้อง
ว่าอยากเอามันได้ดอก
อืมใส่ใส่ใส่
ของมายดอน
อุ้ย เนี่ยโลตัวนี้ว้าย มันมาน้อยดอกนี่ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
จับอันนี้ไปนะ
เสี้ยนเพิ่มขึ้นแล้ว
บน
เออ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  โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอาเบิ่ง เดี๋ยวตึงไปตึง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลุดแล้วฮะ เฮ้ยพุ่นพุ่น เอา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  เริ่มเห็นตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว้าวตัวกลัวมั้ง โอ้คนใหญ่ก็เอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ปลาปลากระโดดพี่น้อง เอาหมุดอีกแล้วโอ้ หมุดอีกแล้วหมุดอีกแล้ว ดูคือคอ เฮ้ยเฮ้ย ก็สิมานนะแท้เอาคืนมาหัน มาอีกแล้วแม่เฮ้ยเฮ้ยแม่รุ่นเก่า มีสองตัวเลยป่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อออกเสี้ยนเพิ่มมานี่ เฮ้ยพี่น้อง แม่แห่เดียวเลยสองตัว มาเบิ่งมาเบิ่งเอาขึ้นเบิ่งหันพี่น้องนั่น เอาขึ้นไปเบิ่งหันแม่ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวเตรียมมัน
เอาขึ้นรถ
เตรียมกระช่างให้กัน
เพื่อเพื่อมันอยู่เป็นครอบครัวเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบิ้งปลาตัวนี้กัน
ทัดนี่เรื่องนี้
ไอ้ดอนจองแล้วพี่น้อง ไอ้ดอนจองแล้วเอาแล้ว งามๆเลย เอาพี่น้องเอาแล้วแล้ว นี่ใกล้ๆนี่ละ
ถึงบ่ ปลาคอใหญ่หยุดมั้งกัน
ใกล้ๆไฟดอนใส่เลย
ไฟดอนเป็นไฟดอนวนมากัน
บ่ใส่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่เหลียบ่เหลียบานี่
ได้ไหม
มาลุ่นมาลุ่นแต้มกันนะมัน โอ้ปลาหยังวะ
ปลาเสี่ยมแล้ว
โอ้ เบิ่งกันนะ
ปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยมปลาเนี่ยอ่อนโอ้เป็นแต่แซ่บแต่พวกนี้พี่น้อง เลี้ยงอุยหุยเลยพวกนี้ โอ้งาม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 
โอ้ตัวที่ไรกัน
งามไหม โอ้ สองโอ้ยมันหันดินไหมอ๋อเน็กไว้เน็กไว้เน็กไว้ อยู่นี่แฮนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดินไงดินไงอยู่เลย
เดี๋ยวนี้
ดินไงเติมอยู่
ปลาแกงแล้ว จะบอกแค่จนหมดออกแค่แกงแล้ว
โอ้โอ้โหเน็กไว้เน็กไว้
เด็ก
มาหลุนมาหลุนเฮา
ดินเจียน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง เสียวน้ำ
จกเนี่ยปลาบ่เลี้ย
เสียวน้ำเสียวน้ำ
เดียว
อ๋อทำแต้มทำแต้ม เริ่มทำแต้มแล้วเริ่มเริ่มแต้มแล้ว อ๋อเริ่มอุ้ยไหลตัวนี้ อ๋อเริ่มได้ปลาโอ้ตัวสีตรงกับมีพี่น้อง สีตรงกับมีปะ
คนละตัวคือ
อุ้ยเริ่มไหลตัวนี้อ้าวสะสมแต้มแล้วมาเนี่ย โอ้เริ่มมันแล้วพี่น้องนั่นเอาได้อีกแล้ว เสียแต้มเริ่มเริ่มบักหมานจับแล้ว วานหองเด้อ เสียแต้มเริ่มมันแล้วมาเนี่ยบักหมานเริ่มจับแล้ว นั่นพี่น้อง อ้าว ใส่โลมาแล้วใส่โลมาแล้ว มาถึงกับเจ็ดแปดขีดละ
คนละตัวคนละตัว
โอ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยบักหมานเริ่มแล้ว ไอ้เทียนแต้มบักหมานเริ่มจับแล้วพี่น้อง คุณ โอ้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  เอาพี่น้อง พูด หมุดสู่กันกำลังหมาน ตัวละโลสองโลเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ทางนี้หมานปลาดุกนี่ฟังนี่
อันนี้ปลาดุกหรอกปลาดอกทางนั้นก็มีแต่ปลาคอทางนั้น
<laughs> เอาปลาคอขึ้นแล้วทางนั้นพี่น้อง เอามากับช่างพยาดอนเหมือนพี่น้อง พยาดอนเป็นไดเนาะมือนี่ อุ้ยอุ้ย สองตัวตัวนี้ไหม โอเคอยู่โอเคอยู่ อุ้ยปลาคอใหญ่สองตัวอยู่นี่ โอเคโอเคพี่น้อง ฝาฝามาเบิ่งกับช่างนี่กันนะนี่ ฟังนี่จะเป็นยังไงนะ มาเบิ่ง เบิ่งกับช่างนี่กันนะหมานบ่ เอาเอาเอา อึบอู้ หุย หุยหุยได้อยู่ตัวนี้ ปลาคออุปลาดุกลายว่ะ งามงามเลยพี่น้องคุณงามงามเลย งามอยู่งามอยู่เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว มาเบิ่งกันมาเบิ่งกับช่างนี่พี่น้อง เป็นไดเนาะนี่ โอ้หนักอยู่ตัวนี้ไหม หนักอยู่หนักอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกัน ปลาดุกตัวนี้ แม่ <laughs> ปลาดุกเต็มเลย โอ้ยปลาดุกเต็มเลยพี่น้อง อืม มารุ่นมูเอาแต่ปลาดุกเลยวะ เอาเอามาเบิ่งอันนี้ของแท้นี่ของเซียนจอย เสียงเซียนจอยเขียงเนี่ย
นี่ปลาคอตัวเดียวตัวละโลเลยล่ะ
อุ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวอ่างอยู่ตัวนั้นน่ะเล่นน้ำอยู่นั่นน่ะโอ้ ถ้าเธอก็ไปเข็งไปเข็งไงสองตัว โอ้โห
ตายแล้วนั่น
โอ้โห ไปแงมเป็นไดเนาะมื้อนี้ บ่ได้มาทางนี้มาได้อ๋อเป็นไดเนาะกระช่างเพิ่น โอ้ย อุ้ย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  โอ้ปลาดุกตัวนี้ โอ้เสี้ยนปลาดุกตัวนี้แม่ คุณคุณพี่น้องปลาดุกว่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปิดไว้ปิดไว้ เอาไปกระช่างนี่กันนะเสี้ยนแต้มเนี่ย โอเคอยู่โอเคอยู่กำลังมากำลังมา กำลังมากำลังมาพี่น้องเพิ่งกระช่างพยดูนพี่น้อง โอ้ไอ้คอไอ้ช่อนตัวนี้ ไอ้ช่อนนอนอยู่หันวะพี่น้องโอ้โหกันนะ อุ้ยตัวใหญ่เลย ปลาดุกก็งามวะ ปลาดุกนี่ตัวงามพี่น้อง งาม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  พูดเพิ่นงุ่มอีกเหรอนั่นนั่นงุ่มอยู่หัน โอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว อีพอคุ้มแล้วอีพอ อีพอกำนันคุ้มแล้วเฮา ใส่ใส่ใส่เอาไหมใส่เลยใส่เลย
ใส่อยู่ใส่นี่แต่กลัวแม่กูเลยไฟแหกูเลยมันจะจอดจน
พูนละเล่าพุ่นน่ะ
รอไฟเราแก้มมันน่ะ
อ๋อเนี่ยนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
โอ้ยปลาดุก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มาถึงดอกปั๊ม
ถึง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 โอ้พยกำนันเอาขึ้นนี่แล้วปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกมีตัวเดียวละ
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
มันมีตัวเดียวเลยว่าอะไรมันคือเป็นปลาดุกกันดอกจากได้ปลาดุกไหม
มาลุ่นมาลุ่นมาลุ่นเสียนแต้ม เสียนแต้มเสียนแต้มโอ้ย เอาแล้ว ปลางามจ้ะ ปลาดุกไงไหม ตัวไงตัวไง เลี้ยงอุยหุยเลย โอ้ย ลายปลาอย่างไรคุ้มอยู่พี่น้องคุ้มอยู่ ปลาคอใหญ่พะนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่
อืมเดี๋ยวบาดเหรอ
<laughs> คุ้มอยู่คุ้มอยู่
มันเรียนมาหาเธอขาจ่าย เหยียบให้มึงเหยียบอยู่กูมึง
พันขึ้นมาเลยห้อง
ไปไหน บ่ได้โซ่ดอกตัวไหนไหนเนาะ โอ้ย
เอาเอาบัดนี้เสี้ยนเสี้ยนปลาดุก
มีแหงมีแต่ใหม่ อุ้ย
เสี้ยนปลาดุกสิเอาปลาคอได้บัดนี้
มีแต่ใหม่
เสี้ยนปลาดุกสิเอาปลาคอพะนะ
เอ้ยเพิ่นแบ่งเพิ่นบอกว่าแบ่งแบ่งกันตัวพุ่นตัวสองตัวกันว่า
เสี้ยนปลาดุกสิเอาปลาคอแล้วบัดนี้พี่น้องเอาเบิ่ง อ๋อมาอีกแล้วโอ้ทั้งคนเอาขึ้นแล้วเรา แม่ <laughs> พี่น้องดูนี่ก็ใหญ่ครับ เอาใหญ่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  นี่ไหมมองนี่ไหมมองมองกอบัวไหมบอนดีดี กอบัวกอบัว ว้ายบ่เหลียพี่น้องบ่เหลีย อ๋อเผยแยมวันแล้ว ว้ายเผยแยมเพชรแล้วพี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่ง อ๋อลองกระช่างมาใส่แล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าย โอ้ยสองโลตัวนี้แม่ เฮ้ย ว้าวใหญ่คักใหญ่คักพี่น้อง ว้าวเก็บเก็บบัดนี้ ใส่กระช่างได้บ่ใหญ่คักแท้แม่พี่น้อง
ตายเลยเว้ย
เฮ้ยเบิ่งเนี่ยใส่กระช่างได้บ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยปันมา ยามเห็นแล้วมาดิพี่น้องสุดหมูตึกกันตึกไป ขึ้นเรื่อยๆอยู่ตัวละสองโล มาลุ่นมาลุ่นแฮนี่ สู้นบ่สู้นบ่ ฟงปื้อบ่ ฟงปื้อบ่บัดนี้
โอ้เป็นเกียนครับ
ข้าวบัวบัด
แต่สร้างกันยกขึ้นไปคนนั้นไม่ใช่
ปลาดุกตัวนี้บ่ได้หักยังเลยวะ
เต็มสวนออกแบบนั้น
เดี๋ยวนี่ตั้งนี่บ่ได้ ไม่ได้บอกบอก
เดี๋ยวพวกนี้อยู่ถัง
นี่ไหม
เอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้เริ่มเริ่มหลายแล้วเริ่มหลายแล้ว หลายแล้วหลายแล้ว เอาพยดูนเห็นหยังเนาะทางนั้น เอาอีกแล้วพี่น้อง
แผลบ่แตกแม่น
โอ้ยพยดูนเห็นหยังเนาะบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันเป็นปลาบ่นี่มันเป็นตัวนั้นบ่ออกไป
โอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน
โดนไฟขึ้นแล้วหนูไปนั่ง
ใหญ่คือกันเริ่มได้ปลาคอใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อนเด้ เบิ่ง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  โอ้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  มันมันพี่น้อง เริ่มทำแต้มแล้วอ๋อเสร็จละเฮ้ยไปตัวใหญ่ตัวนี้ เอ้ยมัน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 พี่น้องไปแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ปลาคอใหญ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโหโห ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เอามาใส่เอาโยนไว้นั่นละ เอ้ยเบิ่งได้เบิ่งได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงามแต่ว่าเฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆบายแล้วพี่น้อง เริ่มเจาะบอลกันแล้วหมานอยู่พี่น้อง ตัวละสองลูกอะเห็นหลายตัวอยู่ ปลาคอตัวใหญ่ๆปลาดุกกะงามพี่น้อง บายแล้วบายแล้ว เอา เอาว่านสู่กันไปพี่น้อง
เล็บกินไปเรื่อยเรื่อย
เริ่มบายแล้วพี่น้องเริ่มบายแล้ว
ไปเลย
เอาสิมาเบิ่งกระช่างสรุปผลงานแต่ละคนแค่หน้าบัดนี้
เล็บกินเยอะๆเลยว่ากันเลย
เอามาเบิ่งของพยดูลก่อนพี่น้อง เอาเอาเอาเบิ่งกระช่างพยดูล เต็มกระช่างอุ้ยหนักตัวพี่น้องอุ้ยหนักหนักหนัก อุ้ยติดขึ้นมาน้ำติดขึ้นมาน้ำ โอ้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  เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งทีละกระช่างได้ป่ะเนี่ย สรุปผลงานโอ้ตัวใหญ่ตัวน่ะ
หัววานหัววานมันบ่แห้ง
ปลาคอตัวใหญ่อยู่พี่น้อง แม่ปลาคออยู่ไหนหัน
ว่ากูย้อนใส่กว่ามึงตัว
อืมปลาคอปลาคอหมานอยู่หมานอยู่ อืมหมานอยู่หมานอยู่ปิดไว้ให้เพิ่นกัน เอามาเบิ่งของเซียนเพิ่มมาเนี่ยพี่น้อง เซียนเพิ่ม
ไอ้ข่อยว่างข่อยได้แล้ว
บายแล้วบายแล้ว ฮะเบิ่งสรุป
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำสองตัวเลย
ผลงานมานี่เซียนเพิ่มได้เนี่ย อุ้ย อุ้ยงามตัวนี้ งามงามงามแม่ปลาคอ เฮ้ยงามตัว โอ้ปลาคอตัวใหญ่ๆสองตัวปลาดุกก็งาม ปลาเข็งกับแม่ใหญ่พี่น้อง อืมโอเคโอเค นี่แหละของเซียนเพิ่ม จอบอนอยู่พี่น้อง โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก
ตัวตัวนี้ตายสามเมียเลย
<laughs> เฮ้ยปลาคอเต็มเลย เอาใส่ปลาดุกป่ะนี่
ตัวแรกตาย
เอ้ตาย ดินโอ้งาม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 
ตัวแรกตายคือบ่ได้นี่แม่ตัวนี้
งามคักงามค
ปากปากปากตัวเลยั
กเบิ่งนี่
โอ้ยจะได้ตัว ที่ตายวะ
มาเบิ่งของยายดอนบัดนี่ <laughs> เบิ่งหันปลาคอโดดออกแหเล่า เอ้ยตัว หุย สวยอยู่สวยอยู่ ตัวใหญ่ๆสองตัวปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่สองตัวอยู่โอ้งามอยู่งามอยู่พี่น้อง โอ้ปลาดุกก็ใหญ่ว่ะ ปลาดุกก็งาม งามอยู่งามอยู่ เอามาเบิ่งกับช่างนี่พี่น้อง เอา เบิ่งหันเพิ่นโดดออกเด้เขาต้องเบิ่งยังไงนี่ <laughs> ก็ขึ้นฟังกัน อึ๊บอุ้ยหนักด้วยนี่แม่ อุ้ยหนักหนักหนักคักหนักคัก กระช่างนี่ก็หนักคัก โอ้กระช่างนี่หนักอยู่ อุ้ย ปลาคอกับมีพี่น้องปลาคอปลาดุก โอเคอยู่โอเคอยู่ งาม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  เบิ่งของเซียนสันบัดนี้เอามาแล้วมาแล้วเอาปลาดุกตัวนี้ ปลาดุก เอ้ยปลาดุกปลาดุก
ไม่นี่เป็นเครื่องไปตั้ม
โอ้ยกระสอบเอาปลาดุกมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยปลาดุกกำลังหมานปลาดุก ตัวตัวงามเลยปลาดุก โอ้ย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 ตัวงาม โอ้หนักพี่น้องหนัก มีปลาคอใหญ่ก็มี ปลาคอใหญ่นี่หนูอุ้ย หนักหนักหนักป้าปลาคอตัวใหญ่นี่นี่ ปลาคอใหญ่นี่นี่พี่น้องตัวใหญ่เลยประมาณสองโลปลาคอ
แต่ผมยังถอยทับเลย ดูพวกแข็งพ่อวะ
เอาเบิ้งของเซียนจอยไป เบิ้งของเซียนจอยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของเซียนจอยกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอยู่อุ้ย อุ้ยหาวเหรอวะ หาวก็มู <laughs> ตัวนี้งามงามงาม เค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  เอามาเบิ่งของยายแยมมัน แต่ช่างยายแยม โอ้ อึ๊บ เอาขึ้นมากันพี่น้อง เอาขึ้นมากัน เปิดแล้วพี่น้องโอ้ปลาคอ ปลาคอใหญ่ปลาอยู่ได้ดีไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่อนซ้อนเนาะ งาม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 ปิดไว้กัน ปิดไว้ปิดไว้ ของเสี้ยนแต้มมาดิ เสี้ยนแต้มจะเป็นไดเด้อ เอ้ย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  อุ้ย นี่งามอยู่พี่น้องโอ้ยปลา โอ้ยปลาคอได้หลายตัว โอ้ยปลาคอ โอ้ยปลาคอได้หลายไปหลายงาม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  เออเออเออหลายอยู่หลายอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่พี่น้อง ไว้ดูนพี่น้อง นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ดุนมันสิรุดมือได้ดุน
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ว่าแม่ขอไปเข็ง
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ปลาคอข่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยไฟดูดมาอีกแล้วพี่น้อง ป้าเบิ่งเนี่ยอี ปลา
ปลาใส่เดียวกันหมดเลยเนาะ
เออปลาใส่นี่หลายเลยว่ะ
ใส่แปดขีด แปดเก้าขีดนะโลอยู่นั่น
อื ม เบิ่งเนี่ยพี่น้องอุ้ยปลาเข็งกับไง อุ้ยมาหลายแท้เบิ่งนี่แม่ งามงามงามกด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 ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งเก็บก่อนพี่น้องนะ เก็บปลาเข็งแล้ว ปลาคอวันนี้โอ้ยปลาคอ
ตีนพอดีเลยนี่มันจะสั่งวะ
อืมเป็นไงเป็นไง วันซ่อนอีหลีว่ะ พูดไปอยู่น้ำมูล นายหันกับมิตรตัวใหญ่พี่น้อง
เอา
บุยเข้าไปแล้ว
สามอยู่ดอกเว้ย
<laughs>
หลายอยู่ดอก
เอากลับแล้วพี่น้องวันนี้เริ่มกลับกันแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว เต็มเลย เอ้ยเต็มเลยพี่น้องว่าเบิ่งเอ้ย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  แต่ละคนได้โอ้หมานอยู่พี่น้องคุมอยู่คุมอยู่มื้อนี้ เอาเอาเอาเริ่มทยอยแล้วทยอยแล้ว เจอกันไหมครับสวัสดีครับ